สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมศาสนาคริสต์ในแต่ละพื้นที่ถึงมีนิกายที่แตกต่างกันเต็มไปหมด จริงๆแล้วความแตกต่างเหล่านี้มีจุดเริ่มต้นมาจากเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งค่ะ นั่นก็คือการปฏิรูปศาสนานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้กลุ่มของดิฉันจะรับหน้าที่ในการพาทุกๆคนเนี่ยไปทำความรู้จักและก็ไขข้อสงสัยเหล่านี้ไปพร้อมๆกันค่ะ โดยเราจะมาเริ่มจากภาพรวมของเหตุการณ์นี้กันก่อนนะคะ การปฏิรูปศาสนาหรือ Religious Reformation เนี่ย เกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ค่ะ ซึ่งเป้าหมายสำคัญของการปฏิรูปในครั้งนี้ก็คือ เพื่อต่อต้านและแก้ไขความเสื่อมโทรมของศาสนาที่เกิดขึ้นจากศาสนาจักรในขณะนั้นนั่นเองค่ะ และเหตุการณ์นี้นี่เองค่ะ ที่นำไปสู่การเกิดนิกายต่างๆในปัจจุบัน รวมถึงส่งผลกระทบทั้งทางสังคมและทางการเมืองไปทั่วทั้งยุโรปอีกด้วยค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นของการปฏิรูปศาสนาแล้ว ต่อมาเราจะมาดูกันต่อที่หัวข้อที่สองค่ะ นั่นก็คือสาเหตุของการปฏิรูปศาสนานั่นเองค่ะ ว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆแล้วมีอยู่สี่ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยเกิดจากความไม่พอใจของประชาชน เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยทั้งสันตะปาปา พระและบาทหลวง มีความเป็นอยู่ที่หรูหราฟุ่มเฟือย แถมยังมีการเรียกเก็บภาษีบำรุงศาสนาที่สูงขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาในข้อที่สอง เป็นเรื่องของอำนาจทางการเมืองนั่นเองค่ะ คือเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆในยุโรปเนี่ยท่านต้องการที่จะเป็นอิสระจากคริสตจักรนั่นเองค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าศาสนาจักรที่มีสันตะปาปาเป็นประมุขนั้นเข้ามามีบทบาททางการเมืองมากเกินไปค่ะ ข้อที่สาม คือเริ่มมีแนวคิดใหม่ว่ามนุษย์เราน่าจะสามารถทำความเข้าใจกับคัมภีร์ไบเบิลได้ด้วยตนเอง มากกว่าที่จะต้องมารอผ่านพิธีกรรมของศาสนาจักรค่ะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ ในสมัยพระสันตะปาปาจูเลียสที่สอง และสันตะปาปาลีโอที่สิบ ท่านต้องการงบประมาณไปสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ที่กรุงโรม จึงทำให้มีการออกขายใบไถ่บาปในเยอรมนีเพื่อหาเงินเข้าสู่คริสตจักร ซึ่งเรื่องนี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นชนวนเหตุสำคัญในการปฏิรูปศาสนาค่ะ และในเมื่อเราได้ทราบถึงสาเหตุต่างๆกันไปแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่หัวข้อที่สามกันเลยค่ะ นั่นก็คือชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการปฏิรูปศาสนาค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อมาร์ตินลูเทอร์ นักบวชชาวเยอรมัน ท่านรู้สึกรับไม่ได้ และต้องการคัดค้านเรื่องการขายใบไถ่บาปค่ะ ท่านจึงได้เขียนญัตติ เก้าสิบห้า ข้อขึ้นมา แล้วนำไปติดไว้ที่หน้าประตูมหาวิหารเมืองวินเทนเบิร์ก เพื่อแสดงจุดยืนในการต่อต้านค่ะ ซึ่งญัตติของท่านได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางมากในเยอรมนี แต่ทางผู้นำของคริสตจักรกลับไม่พอใจและลงโทษโดยประกาศให้ท่านเป็นบุคคลนอกศาสนา แต่โชคดีที่เจ้าชายเฟเดริก ผู้ครองแคว้นแซกโซนีได้เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยท่านไว้ และในช่วงนี้นี่เองค่ะ ที่ลูเทอร์ได้ทำการแปลคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษาเยอรมัน ทำให้ความรู้ทางศาสนาแพร่ไปสู่ประชาชน จนในที่สุดก็นำไปถึงการเกิดนิกายต่างๆขึ้นมา เช่น นิกายลูเทอร์นั่นเองค่ะ
หัวข้อที่สี่ ผลของการปฏิรูปศาสนามีดังนี้ หนึ่ง คริสตศาสนาแบ่งออกเป็นสองนิกาย คือ โรมันคาทอลิก โดยมีสันตะปาปาเป็นประมุข และมีศูนย์กลางที่นครรัฐวาติกัน ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโรม ประเทศอิตาลี และนิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งแยกเป็นนิกายต่างๆ ได้แก่ นิกายลูเทอเรน นิกายคาลวิน นิกายแองกลิคัน และนิกายออร์โธดอกซ์ สอง เกิดการกระตุ้นให้ศึกษาหลักธรรมทางคริสตศาสนามากยิ่งขึ้น ในหมู่สามัญชน มีการเผยแพร่คริสตศาสนาไปยังดินแดนต่างๆ สาม กระแสชาตินิยมในประเทศต่างๆ เนื่องจากนิกายโปรเตสแตนต์ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น และส่งเสริมให้อำนาจแก่ผู้ปกครองในท้องถิ่น สี่ เกิดสงครามศาสนาในยุโรปหลายครั้ง ส่งผลให้สถาบันกษัตริย์มีอำนาจเหนือคริสตจักรในที่สุด หัวข้อที่ห้า แนวทางการแก้ไข หนึ่ง การประชุมสังคายนาแห่งเทรนต์ Council of Trent ในระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อกำหนดระเบียบวินัยภายในคริสตจักร ยกเลิกการขายใบไถ่บาป และให้ใช้ภาษาพื้นเมืองในการสอนศาสนา สอง การปรับปรุงระเบียบวินัยของนักบวช และตั้งคณะนักบวชเพื่อการปฏิรูป เช่น คณะเยซูอิต ตั้งขึ้นในคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อจัดตั้งโรงเรียนสอนศาสนา และเผยแผ่ศาสนาไปยังประเทศต่างๆ การปฏิรูปศาสนาของคริสตจักรทำให้เกิดมิชชันนารีจำนวนมาก เพื่อเผยแผ่คำสอนของโรมันคาทอลิกไปทั่วโลก